สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเพจพ่อใหญ่วาพาสอบแล้วก็ช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบนะครับวันนี้พ่อใหญ่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับจ้างเหมาบริการนะครับคือเมื่อคืน นะ ทางราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศพรบคุ้มครองแรงงานแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่เก้าพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นการคุ้มครองแรงงานในส่วนของจ้างเหมาบริการของภาครัฐนะครับ ให้ มีการอัปเดตมากยิ่งขึ้นให้ให้เขามีสิทธิ์อะไรเหมือนกับเอกชนนะครับซึ่งตัวนี้พ่อใหญ่สรุปมาให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันนะครับอ่ะก่อนอื่นพรบนี้นะครับ เป็นพรบคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขถึงฉบับที่เก้าแล้วฉบับที่เก้าก็เพิ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเมื่อวานนั่นเองนะครับแต่บังคับใช้หรือยังยังไม่บังคับนะครับเนื่องจากเขาก็จะให้ระยะเวลาอีกสามสิบวันถึงสามารถที่จะบังคับได้ให้หน่วยงานต่างๆได้เตรียมตัวได้ศึกษานะครับซึ่งบังคับใช้จริงๆเริ่มจากบังคับใช้วันที่เจ็ดธันวาคม ที่จะถึงนี้นะครับเจ็ดธันวาคมหกแปดนะ ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะบังคับ จ้างเหมาบริการ ในราชการส่วนกลาง ราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนหน่วยงานของรัฐนะครับจ้างเหมาที่ทำงานในส่วนตรงนี้จะสามารถได้รับการคุ้มครองตามพรบฉบับนี้นะครับอ่ะพ่อใหญ่อธิบายอย่างนี้ว่า จ้างเหมาบริการตรงนี้นะครับปกติเขาจะลาไม่ได้อ่าลาป่วยลากิจลาอะไรคือเขาเขาลาไม่ได้เลยนะครับอ่ะพ่อใหญ่ จะให้สองคนนี้เป็นตัวแทนจ้างเหมาบริการทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงสมมุติว่าสองคนนี้เป็น คู่สมรสกันทั้งสองคนนะครับอ่ะเป็นจ้างเหมาบริการในอปทแห่งหนึ่งในท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับเป็นคู่สมรสกันผู้หญิงกำลังท้องเลยนะครับอ่ะเขามีสิทธิ์อะไรบ้างจ้างเหมาโดยหลักๆแล้วนะครับพรบนี้เขาบอกว่าตัวนี้ เขามีสิทธิ์มีวันหยุดประจำสัปดาห์ มีสิทธิ์หยุดตามประเพณีมีสิทธิ์มีการหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับเห็นไหมมีการหยุดพักผ่อนประจำปีสามารถที่จะลาป่วยหรือลาคลอดได้ นะครับนี่คือสิทธิ์ที่เขาเพิ่งเขียนนะครับที่จะสามารถใช้วันที่เจ็ดธันวาคมปีหกแปดนี้ แล้วเขาก็มาขยายตรงนี้ว่าการลาคลอดตรงนี้นะครับการลาคลอดตรงนี้นะสำหรับผู้หญิงเนี่ย สำหรับผู้หญิง สามารถลาได้ผู้หญิงสามารถลาได้ลาได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับลาคลอดบุตรได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้พรบนี้เขาเขียนว่าสามารถที่จะจ่ายค่าจ้าง เต็มจำนวน ไม่เกินหกสิบวันนะครับ สามารถจ่ายค่าจ้างเต็มจำนวนไม่เกินหกสิบวัน ตรงนี้นะไม่เกินหกสิบวันลาได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แต่ถ้าในกรณีว่าลาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวันลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้ว ปรากฏว่าลูกของตัวเองเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน มีความผิดปกติหรือมีภาวะความพิการ เขาก็ให้สิทธิ์ผู้หญิงคนนี้นะครับลาต่อได้ มีสิทธิ์ลาต่อได้แต่ไม่เกินสิบห้าวันนะครับลาต่อได้ไม่เกินสิบห้าวันในกรณีการลาสิบห้าวันนี้จะต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าบุตรของคุณมีอาการดังนี้ มีอาการตามนี้นะครับสิบห้าวันนี้นะจะต้องมีใบรับรองแพทย์ประกอบในการลานะครับอ่ะส่วนของผู้หญิงหมดไปในส่วนของผู้ชาย ในส่วนของผู้ชายจ้างเหมาคนนี้นะครับที่เป็นคู่สมรสของผู้หญิงท่านนี้นะสามารถที่จะลาช่วยเหลือคู่สมรสได้ ลาช่วยเหลือคู่สมรสได้แต่ลาได้ไม่เกินสิบห้าวันสิบห้าวันนี้คือจ่ายค่าจ้างปกตินะครับจ่ายค่าจ้างปกติได้การลาสิบห้าวันนี้สามารถที่จะลาก่อนก่อนคลอดก่อนผู้หญิงคนนี้คลอดหรือหลังวันคลอดแต่ไม่เกินเก้าสิบวันคลอดแล้วภายในเก้าสิบวันเนี่ยเขาสามารถที่จะลาได้สิบห้าวันเพื่อที่จะช่วยแฟนช่วยเหลือคู่สมรสของเขานะคือพรบเนี้ยที่ออกมานะครับมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ก็ถามว่าคนที่เป็นจ้างเหมาบริการในส่วนราชการส่วนกลางก็ดีส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนหรือว่าหน่วยงานของรัฐก็ดีนะครับสามารถที่จะลาได้เลยไหมคำตอบก็คือยังนะครับยังไม่สามารถที่จะลาได้จนกว่าวันไหนจนกว่าถึงวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดวันแรกสามารถที่จะลาได้เลยนะครับโอเคก่อนที่จะจากกันไปนะครับพ่อใหญ่ฝากทุกคนนะครับเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้โดนคลิปนี้มีประโยชน์อ่ะขอให้ทุกท่านกด Subscribe ช่องพ่อใหญ่วาพาสอบใน YouTube ด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูในเพจพ่อใหญ่วาพาสอบแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้พ่อใหญ่วาด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อใหญ่วาพาสอบยิ่งห่วงยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งเพิ่มพูนมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพ่อใหญ่วาพาสอบและช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับ